โอ้ไม่ใครขี้เน่าอ๋อไปเด้ออย่าให้มันแก้เจ็บมันคลายมันอันนั้นเลยเนาะเอาตามสไลด์
ขี้ไข้ขี้หน้าออกไปขี้ไข้ไข้ขี้หน้าวิ่งไป
เออไปเด้อไปแล้ว สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเอาเรือไฟลงน้ำเด้อจ้ามาซอยกันเด้อจ้าเมื่อคืนหอยได้ลงเมื่อคืนเนาะมาเอาลงน้ำไว้ก่อนนี่น้องปองปายเอ้ยผู้ใดมาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า ไปเบิ่งกันยามเมื่อคืนคนยามลงเด้ออันนี้เอาลงน้ำเตรียมพร้อมจ้า
เตรียมนำมาได้เตรียมการไหลเรือไฟเด้อจ้าเตรียมการไหลเรือไฟเตรียมการ เออเตรียมการไหลเรือไฟคืนนี้
ประดับประดาก่อน
เอาตากองลงน้ำ แม่น้ำเขาก็มีน้อยหนึ่งน้ำก็แห้งหลายหลาย
ไม่ได้เอาของมาเอา
ไม่ได้หนูอ่ะหายกระเป๋า
นี่แน่ให้น้องเอาลงไว้ซำนี้ละสักค่อยไปฮอกันยามเมื่อคืนเนาะมื้อนี้เราก็ไป ทำธุรกิจก่อนจ้าไปจ้าสวัสดีจ้าบ้านฉันสวรรค์บนดินที่น้องป้องไปนะก็อีแดงแน่น้อยนึงเด้อจ้า วันออกพรรษาเนาะให้มีอะไรหาไฟกันนะจ้าพี่น้อง อู้เบิ่งสหาบนะเด้อหน้าแดงเป็นอันนั้นเลยก้นลิงเลย มาไล่หาไฟเด้อพี่น้องผู้ใดมาคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก๊กได้เด้อจ้า ไปเบิ่งกันหน้าแดงหน้าดำเบิดละ ประกาศไล่เรือไฟเด้อมาไล่เรือไฟเมื่อนะ คนหลอนนะนะ สลา หากำลังสวัสด
ตารายโย สุขีทีฆายุโกภวะ ไหลเรือไฟ
เห็นบอเขาก็ติดไฟเรียบร้อยแล้วกำลังจอลงอีอันเอาลงน้ำเลยน้อง เตรียมเบิ่งไว้เตรียมเบิ่งไว้ ไม่น้องมา คนมารอ เดี๋ยวอีห่าเดินไปรอบันอยู่ห่างไตเนาะฮะอยู่บงนี้บ่ได้มาอีโดนบันเข้าบันใส่หัวให้น้องเอนี่บ้านเฮาเนาะต้องไล่ให้ไฟตามแม่ขี้ไข่ขี้หน้าอองเนาะให้น้อง เบิ่ง ถ้าอยู่บงห่างลุมผมรอนี้โดนบันใส่หัวแน่นอนโดนเข้าบันใส่หัว เจ็บบ่ไหวลบหนี้ก่อน แฮ่แห่บ่มาง่ายอ่ะ เนี่ยเบิ่งให้น้อง มันเป็นประเพณีบ้านเด้อ
ไหนมานี่เลยข้าวไม่มีอ่ะมาเลยค่ะคำยังไงสิเนี่ยสิเนี่ย บันให้ลูกโป่งเต็ก เอาบ่
ตอนนี้กำลังรออยู่ให้น้อง เอ้ยเอาเข้ามาก็ได้หน่อยนึง มาเอาไล่หรอ
บันเดียว
เออตามเป็นจริงนะ
ตกใจ
อันนี้ กำลังรอจ้าแต่ละคนกำลังรอมากบ่ได้มันหย่อนแซงมึงนะ เบิ่งให้น้องกำลัง อ่า กำลังอีลอยจ้ากำลังอีนั่นเนี่ยไฟบ้านเฮาเนาะน้องจำไม่ใครขี้หน้าออกไปเนาะ โอ้ไม่ใครขี้เน่า ออกไปเด้ออย่าให้มันใกล้เจ็บมันไข้มันอันนั้นเด้อพี่น้องเบิ่งนั่นเป็นประเพณีเนาะ ไหลเรือไฟเหมือนกันจ้า จำเขาเดียวเขาเดียวบ้านเฮานะ เอาจำสไล
ขี้ไข้ขี้หน้าออกไปขี้ไข้ เจ็บแอวปวดหัว คุณปูนเสื้อแดงๆนะ
ปีปีหนึ่งก็ตอนแสดงอะไรเนาะเป็นประเพณีเนาะ
ที่ขี้เหล้าออกไปกับน้ำ
ไม่ได้นะมันมาแล้วเห็นไหมมันไฟมันกำลังขึ้นแล้ว มันมาแล้วมันเป็น เรือไฟเนาะอันแม่น้ำไหลนี่ก็เป็นแม่น้ำปลาเนาะน้อง ปีที่แล้วก็หายให้เบิ่งอยู่
ใหญ่สุดเนี่ย
น่ะ กำลังมาละ มาแล้ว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 กำลังมาแล้ว ไล่อยู่น้ำเนาะอยู่วัดเนาะน้องอยู่น้ำปาดอยู่วัดเนาะ มาแล้วบ่กองก็อีหมัวเดี๋ยวบ่เป็นยังนะฮะ มันดิ้นมันสายเนาะน้อง
ก็บอกว่า
ประเพณีพื้นบ้านเนาะ
เอาก็มาค้อนเอาให้ค่อยบังเอาไว้อย่าไปฟ้าบังไว้
มันก็ไอ้ทรายแดงนะเห็นบ่เพราะว่ามันไกลมันเป็นแสงไฟเนาะพี่น้องเนาะ เออแดกใส่ปลาเรานะ เออ เออไปขาปลาเราเออหัวบ่มาซ้ำ เออ ค้างเห็นบ่ เออไม้เบิด เออ
น้ำลึกอยู่วะ
น้ำลึกนะแฮ ไหล
หน้าบ้านอันนั้นกระลุงที่ บ้านนา
กำลังมามั้งเขาลงช้าตลอดแหละบ้านนั้นน่ะ
แต่ปีนี้คือเขาไม่มีพญานาคไหม
มาละจ้าไม่กี่ใครคิดหน้าเอาไฟที่น้องบ้าน เออเห็นบ่เหียไฟ น่ะน่ะเขาก็อีบ้านกันซะได้เนาะ น่ะข้าวบานบานไปเด้อ เออไปเด้อไปแล้วเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะน้องเนาะ ความเสียเนาะไปเด้อเออ
แม่มานอนตัวใกล้จังเหิมค้างพันเจ้าเดียวนะ
ไปแล้ว
ปีกายมาค้างเออนะ หน้าบ้านไม่นอนก็นาค้างแนวนาเก๊กหน้าไม่ไปหรอกนะค้างไม่ว่านะน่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 ะทุกเลยซ้ำนะ น่ะ เห็นไหมอ๋อมันไว
ไว
เดี๋ยวแล้วนี่ก็ยังให้ให้ก็ไม่รู้ไปสูบกันนะ
ไปจ้าให้น้องนำไปให้เนาะมันค้างแล้วมันก็อวยหัวแล้วเออนั่นเห็นบ่
หา หาไหมเออ เออมีว่าเขาส่งคุณแล้ว
เขาก็มีคนแล้วก็มีคนไปยุ เอาละเนาะละจ้าสำหรับคลิปไล่เรือไฟประเพณีบ้านน้องเกดก็เอาไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าแม่ขี้ไข่ขี้นาวไล่ไปนำอันเหียไฟบ่เลยจ้าผู้ใดมาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกดได้เด้อจ้าแล้วก็น้องเกดก็ขอบคุณทุกท่านเด้อจ้าที่มารับชมคลิปแต่ละคลิปของน้องเกดเด้อจ้า จังใดจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเกดไปนานๆสวัสดีจ้าบ๊ายบาย